กราบเรียนเชิญคณะผู้ใหญ่ที่บริเวณหน้าเวทีครับ นักเรียนทั้งหมด นั่ง วันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งของคณะผู้ใหญ่พวกเรานะครับ พวกเรามาร่วมแสดงความยินดีกับคุณพ่อชินวัฒน์ สุวดีกูลซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่าน ซึ่งท่านเกิดในวันอาทิตย์ที่ 21 ตุลาคม วันนี้พวกเรามาร่วมแสดงความยินดีกับท่านในวันนี้ อันดับแรกขอเชิญประธานนักเรียนกล่าวอวยพรแด่คุณพ่อชินวัฒน์ครับ
กราบเรียนคุณพ่อชินวัฒน์สุวดินกูลที่เคารพรักอย่างสูง วันนี้เป็นวันที่พวกเราชาวเซนต์โดมินิกมีความเกษมเปรมปรีเนื่องในโอกาสวันเกิดครบปีที่ 47 ของคุณพ่อ ตลอดระยะเวลาที่คุณพ่อได้มาอยู่ท่ามกลางพวกเราในฐานะรองอธิการโรงเรียน คุณพ่อร่วมกับผู้ใหญ่ได้อุทิศชีวิตในการพัฒนาโรงเรียน ให้มีชื่อเสียง มีความเจริญก้าวหน้า ทั้งในด้านภาพลักษณ์ จิตใจ และระเบียบวินัย บางครั้งที่คุณพ่ออาจเข้มงวดกับพวกเรา แต่พวกเราก็ทราบดีว่า ทั้งหมดนี้ที่คุณพ่อทำเพื่อพวกเรา เพื่อให้ มีความรัก ความเสียสละ ความซื่อสัตย์ ความยุติธรรม เพราะถ้าพวกเรามีจิตใจเปี่ยมล้นไปด้วยคุณธรรมและจริยธรรมแล้ว เราจะเป็นบุคคลที่ครบครัน และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมในอนาคตด้วย กระผมศิริชัดเป็นสุริยการประธานนักเรียน รวมถึงพวกเราชาวเซนต์โดมินิกทุกคน ขอสัญญาคุณพ่อว่าจะเชื่อฟังคำสั่งสอน อบรมของคุณพ่อ ตั้งใจศึกษาหาความรู้ และปฏิบัติตามอัตลักษณ์ เอกลักษณ์ คนดีตามแบบอย่างนักบุญโดมินิกซาวิโอ เพื่อเป็นของขวัญให้คุณพ่อหายเหนื่อยจากการทำงานเพื่อพวกเรา วาระแห่งความชื่นชมโสมนัสณโอกาสนี้ ขอให้เพื่อนๆตลอดจนน้องๆทุกคนพนมมือ ตั้งจิตอธิษฐานภาวนาต่อพระเจ้า พระมารดาอุปถัมภ์คุณพ่อยอห์นบอสโก พี่นักบุญโดมินิกซาวิโอ และนักบุญคามิโลองค์อุปถัมภ์ของคุณพ่อ ให้คุณพ่อ ชินวัฒน์สุวรินทร์กูล เปี่ยมล้นด้วยกำลังกายกำลังใจ กำลังความคิดในการที่จะปฏิบัติภารกิจทั้งหลายทั้งปวงให้สำเร็จลุล่วงลงด้วยดี ในศีลและพระพรของพระเสมอไป ด้วยความเคารพรักอย่างสูงคณะนักเรียนโรงเรียนเซนต์โดมินิก 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2556
ลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญคุณพ่ออธิการ มอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีแด่คุณพ่อชินวัฒน์ครับ เชิญผู้แทนคุณครูมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีแด่คุณพ่อครับ ต่อไปเชิญผู้แทนนักเรียนมอบช่อดอกไม้ร่วมแสดงความยินดีแด่คุณพ่อชินวัฒน์ครับ ต่อไปขอกราบเรียนเชิญคุณพ่อชินวัฒน์สุวดิตกูลให้โอวาทและข้อคิดแก่พวกเราครับ
คุณพ่อธิการ คุณพ่อเกียรติศักดิ์บรรดาคณะครู และนักเรียนที่รัก ขอ ขอบคุณขอบใจสำหรับ คำอวยพร ความปรารถนาดี สิ่งใดที่เรา ปรารถนาดีอวยพรให้กับพ่อก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นบังเกิดขึ้น กับพวกเราทุกคนด้วย ในขณะที่ตัวแทนนักเรียน ประธานนักเรียนได้กล่าวอวยพร ขณะที่ เชิญชวนพวกเราทุกคน นะ พนมมือแล้วก็กล่าวอธิษฐาน อวยพรพ่อนั้น ก็คิดถึง พอคิดถึงว่าเอ๊ะ วันนี้เขาทำ โอกาส ระลึกถึงวันเกิดครบรอบอีกครั้งหนึ่ง จะมีเวลาอีกสักกี่ครั้ง หรือเหลือเวลาอีกสักกี่ปีนะที่จะมีชีวิตอยู่ แล้วบรรดาพวกเราที่นั่งอยู่ข้างหน้าหรือที่อยู่ข้างหน้าพ่อ ก็จะมีเวลากันอีกสักกี่ปี ก็ได้คำตอบว่า เวลา ข้างหน้านั้นจะมีอีกสักกี่ปีกี่วัน จะเป็นห่วงกังวล ก็คงจะไม่เกิดประโยชน์ แต่มองมาณปัจจุบัน เวลานี้ แต่ละคน เริ่มจากตัวพ่อเอง ต้องทำเวลา ต้องใช้เวลา ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด แล้วประโยชน์ นั้นมันคืออะไร หรือทำประโยชน์นั้นเพื่อใคร มองย้อนกลับมาบรรดาน้องๆเล็กๆประถมป.1 2 3 ขึ้นไป 4 5 6 แล้วก็มัธยม แต่ละคน มีชีวิต เพื่ออะไร เพื่อใคร แล้ว สิ่งเหล่านั้นมันมีคุณค่าจริงหรือไม่ ในชีวิตจะมีปัญหาจะมีอุปสรรค เราจะมีแรงพละกำลัง ที่จะชนะปัญหาอุปสรรคในแต่ละช่วงวัยของเรา ได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการตั้งเป้าหมายในชีวิต หรือใช้ชีวิตของเราเพื่อ สิ่งเหล่านั้นหรือเพื่อบุคคลเหล่านั้น สิ่งนี้เขาเรียกว่าอุดมการณ์ในชีวิต โอกาสนี้ขออวยพรให้กับพวกเราทุกๆคน ให้ดำเนินชีวิต บรรลุเป้าหมายในชีวิต ในอุดมการณ์ของชีวิต และให้เป็นอุดมการณ์ แนวดำเนินชีวิต ที่มีคุณค่า นำความสุขความเจริญให้กับบุคคลอื่นๆเสมอ โดยมี พี่โดมินิกเป็นตัวอย่างสำหรับเรา สวัสดีครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ